อ อืม เฮ้ย เออ เดี๋ยวไปฝึกเดี๋ยวนี้เลยมืดนี่คือคำสั่งอ่าน ยังคือมาหาจะฝึกซ้อมมาเนี่ยอ้าวยังวะนั่น เอากลับบ้านไปนอน เมาแล้วขับว่ะ อืมอ้าวยังก็มีแต่แซ่มีวันนี้ อ๋อแล้วว่าโอ้ยบ่หาของมึงเอ้ย นั่นมันของข่อยเด้อเด้อยังก็บ่ขอล่ะกูไม่ได้แปะชื่อไว้ เดี๋ยวไอ้ของข่อยเด้อแล้วลงขึ้นนะเด้อ อืม อืมนั่นยังวะ บอก อ๋อของดี เฮ้ยหนึ่งคนหนึ่งคนนะเนี่ยจะกินคนเดียวอย่างเดียวเลยเหรอนั่งของข่อยยังก็บ่ขอ ซุ่มเจ้าเตรียมตัวรับมือ เอออีหยังวะ เป็นยังไงนะบังนี่ เอ้ย อ่าเป็นยังของมึงเนี่ย เอานายจำไม่ได้เหรอว่านายดื่มเบียร์แล้วนายก็เมาแล้วนายเอาดาบนั้นไปฆ่าทีมเวสอย่างน่ากลัวอ้าวโห ฉันทำให้ฉันคะแนนฉันลดลงแท้จริงฉันไม่ฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉันกาก อืมสงสัยนายจะเป็นคนเมาเหล้าแล้วแหละ มันจะนะหมอ เฮ้ยอมเบียร์มือฉันหน่อย โอ้ย กูฉันไม่รู้ว่านายเป็นอะไร อืมของฉันโอ้โห มึงไปมีอะไรของฉันเลยเลยว้าย ฉันจะให้นายต้องเลิกกินเบียร์นอนวันสงกรานต์ อ่า บ่ได้เด้อคนขายมาบ่ได้ ขอลองละ เอาวางนี่ไปลองเบียร์กลับขึ้นมา เจ้าคิดว่าฉันใจอ่อนให้นายเหรอ นายโง่มากเพราะฉันควบคุมจิตใจตัวเองได้ยกเว้นมือฉันที่ควบคุมไม่ได้แล้วตอนนี้ นั่นตัดสินกันว่าเธอไอ้มืดในฉันฉันไม่ได้หรอกนี่สูอ๋อ เอาเด้อ อ๋อก็จะเสียเสือ ฮ่า ขอชนะ เออขอยังมันโง่กว่านี้ โอเคไปกับที่ฐานเร็ว เออ เฮ้ย นายจะกินอีกอะไรไหมบอขอสั่งมึงโอเคฉันไปซื้อเบียร์ในเซเว่นเซเว่นผมเห็นมี ไปกับโมกันแล้วมันบอ ฮ่าฮ่าเออ เอา โอ้นี่ลงอยู่ในนะไอ้ตาเดียว ตึบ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  อ่ะฮะเอาจะไม่เห็นนะเออมึงรักของกูเป็นบอ อืม อืมเอาไปเลยฉันให้นายขอบใจได้เลยเลยสู แม่งเอ้ย ใครใครก็ได้จัดการนี่หมอ ที่ เฮ้ย โอ้นี่สบายดีไหม อืมขอ มีโบ มีบอ เอานี่ไป นี่ thank you เออของดีจากหนึ่งแปดสองสอง พิมพ์บอฮ่าฮ่า เออไฟโลมา ให้ ค่อยๆกินน้ำมัน ไปตายซะไอ้โง่ลูกหมามันโคตรเยี่ยม sniper โหยควายเอ้ย ฉันต้องการกำลังเสริม มาแล้วฮึจึบเฮ้ย ว้าย เฮีย เฮ้ยน้ำมันรุ่นซีดิ ฮุบ ไอ้โง่ เฮ้ยอะไรตีฉันชักเหรอ ว้า นายทำภารกิจสำเร็จ นายทำให้ดีมากเออ เออเออ เออ อืม ดีมากนายห้ามทำอะไรนะโอเคโอเคดีดีดี อะไรใจถึงไหนเออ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  อืมอ๋อ บอคอยเศร้ามึง ไปเลย คอยเห็นหยังเจ้าบอ อืมเจอกันงานฉลองหรืองานออกศึก นี่สกึกไง ฮ่าฮ่า วู้ อ๋อนั่นคือของดีแท้ เฮ้ยระเบิด ฮ่าฮ่าว่าจังไดสู เออคอยไปกดระเบิดแม่นบ่ อย่าบอกนะว่าข่อยเมาแล้วมันบ่ นายเมาแล้วก็นายก็กดระเบิด ใส่ฐานตัวเองอ่ะ อืมทีม ไปเดี๋ยวนี้ บ่ข่อยบ่ไป มึงจะบ้าแล้วเหรอ กูไม่อยากตายนะ เฮ้ยมึงอ่ะ กูอาจจะให้อภัยมึงก็ได้นะ หาคิวผัวมึงเอ้ย อ้าว เอื้อ โอ้น่ากลัวจัง อันนี้เกือบไปแล้วล่ะ ตื่นไอ้มืด โอ้ยอย่าปลุกคอยเดี๋ยวบอคอยอยากจะนอน เดี๋ยวอาการหมอนี่มูหน่อยสิหืม จิบ เย้ย หืม อ๋อ โยนระเบิดนี่เออเออโอ้ยตายแล้วตายตายแล้ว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 ไปหาที่หลบเร็ว เออหมอเป็นลม คอยบอกเลยมันอย่าจับมันมันมันเป็นของเล่นนั่นมันบอก เออของมึงเนี่ยมันเป็นของกู แต่นี่โอ้ยถ้าเราไปกินหมูกระทะมันกันไม่ใช่เหรอ นั่นมันไปกินกันปะ หืมหัวเราะอะไรอ่ะ เฮ้อ ผมขี้เกียจเสียงภาคแล้วผมเหนื่อยอ่ะ ซ้ำในให้น้ำเด้อสัว เมื่อหลายวันก่อน เดวแมนนายได้รับพลังนี้ไปซะแค่นี้แหละฮ่าฮ่าฮ่า